คุณนิยาม Living Quality ว่ายังไง Living Quality ของผม คือการได้อยู่กับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวัน แล้ว Living Quality ในแบบของคุณล่ะ?